I was lost in the art of a foreign nation, in a shop to escape the rain, not to have a conversation. And that's the moment you step in to find some shelter too. Then get a world you seen by girl.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องกันนะคะหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าแบบทัวร์อะไรอีกแล้ว นี่เป็นการทัวร์ห้องครั้งที่ล้านแปดของช่อง soundtiss นะคะเพราะว่าจากบ้านเก่าก็คือทัวร์ไปแบบประมาณ สองสาม รอบ บ้านใหม่ก็คือทัวร์ทั้งบ้านทัวร์นู่นทัวร์นี่อันนี้เป็นห้องใหม่ของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วห้องนี้เราตั้งใจให้มันเป็นห้องนอนแขกตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่เคยจัดจริงๆจังๆสักทีนี่ก็ได้มีโอกาสซื้อเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเข้าห้องนี้แล้วก็จัดให้มันเป็นแบบห้องแขกจริงๆสักทีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีที่วาดรูปในบ้านนี้เลยนะคะคือมีแต่แบบที่ทำงานแล้วก็ไม่ได้มีห้องไหนที่เรารู้สึกว่าทำให้เราอยากวาดรูปเราก็เลยทำโซนวาดรูปขึ้นมาด้วยนะคะส่วนใหญ่ห้องนี้เราใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะเพราะว่าเราอยากให้ห้องนี้เราสามารถที่จะย้ายเตียงย้ายโต๊ะย้ายอะไรได้แบบตามสะดวกเพราะฉะนั้นก็จะไม่มี built-in เลยทุกคนสามารถซื้อตามได้ทุกอย่างจริงๆกับห้องนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราไปชี้เป้ากันค่ะว่าแต่ละอย่างเราซื้อมาจากที่ไหนบ้าง เริ่มจากโซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนนี้เลย อันนี้ก็เป็นเครื่องกรองอากาศของเสี่ยวมี่นะคะ ใช้แบบในทุกๆห้องเลยคือมันดีมาก อันนี้ก็จะเป็นแจกันใสนะคะ อันนี้เราซื้อจากอีเกีย ราคาน่าจะประมาณแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ที่เราซื้อจากจตุจักรนะคะ เป็นร้านเนี่ยเขาเขียนเลยว่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเหลือเนี่ย โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นเตียง อุ๊ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเตียงอันนี้ อันนี้จะเป็นเตียงที่เราชอบมาก มันค่อนข้างเตี้ยคือตอนแรกอะเราคิดอยู่ว่าจะวางเตียงไว้ที่พื้นเลยดีไหม แต่ว่าพอไปอีเกียแล้วไปเจอเตียงอันนี้ก็คือซื้อเลย เพราะว่ามันเป็นเตียงที่เป็นอันนี้หนึ่งแล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสองชั้นที่ไม่ใช่สองชั้นที่แบบสูงๆนึกออกปะเป็นเตียงที่สามารถวางซ้อนกันได้ แต่ว่าอีกเตียงหนึ่งก็คือเอาไปไว้ในสตูดิโอนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนนอนเล่น แต่ว่าห้องนี้ก็ด้วยความที่ห้องมันแคบมาก ถ้าสมมติว่าเราวางเตียงสูงอีกเนี่ยห้องมันจะดูคับแคบ เราก็เลยเลือกเตียงที่มันแบบค่อนข้างเล็กแล้วก็เตี้ยมานะคะ อันนี้ก็คือแบบน่ารักมากเตียงแบบว่าราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วได้สองชิ้นนะทุกคนคือคือคุ้มพูดเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นฟูก ละเอียดบ้างบอกละเอียดป่ะ ฟูกอันนี้นะคะชื่อว่า Malforge นะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อไปนะคะจะเป็นหมอนอันนี้ชอบมากเป็นหมอนชื่อแบรนด์ว่า Comfy นะคะน่าจะอ่านว่างี้อันนี้เป็นแบรนด์ใน ไอ จี นะคะคือใหญ่มากคือจริงๆมันมีหลายขนาดมากทุกคนแล้วก็จริงๆมีอีกอันนึงที่เป็นแบบเป็นเหมือน รูปตัวยูคว่ำหัวอันนั้นก็คือชอบมากเพราะว่าเหมือนมีหมอนข้างส่วนตัวจะบอกว่าหมอนแบรนด์เนี้ยดีมากทุกคนนุ่มมากอันนี้คือใหญ่มากอันนี้เอาไว้แบบว่าพิงอิงหลังอะไรเงี้ยได้นะคะอ่ะต่อไป ให้ดูแจกันก่อนละกันแจกันอันนี้นะคะเป็นแจกันของอีเกียแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเป็นดอกไม้แห้งน่าจะได้มาเราก็เอามาวางทิ้งไว้ให้มันแห้งๆเด็ดๆมันเอามาตกแต่งอะไรเงี้ยต่อไปจะเป็นโซนที่เราขอเรียกว่าโซนแบบว่า Coffee Time โซนคาเฟ่ของเรานั่นเองก็คือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่ชอบกลิ่นกาแฟมากเพราะว่ากลิ่นกาแฟมันทำให้เรารู้สึก relax อะไรเงี้ยก็เลยเอาเครื่องทำกาแฟเนี่ยมาวางไว้ในห้องนี้นะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้องทำงานมากๆเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะคะชื่อว่า
Nescafe Dolce Gusto Genio S
เป็นเครื่องชงกาแฟที่มีความเล็กแล้วก็กระทัดรัดมากๆแล้วเขาก็ออกแบบมาให้มันแบบมีความมินิมอลแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเหมาะกับห้องนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เราทำทิ้งไว้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าตัวเนี้ยเขาใช้ยังไงคือจะบอกว่าใช้ง่ายมากทุกคนชอบที่มันมีความแบบเล็กกระทัดรัดแล้วก็กินไปแล้วหลายแก้วนะคะจะบอกว่าหอมมากอันนี้ตู่กินเป็นตัว คาเฟ่ลาเต้อร่อยมากทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะทุกคนคือตัวเนี้ยเขาทำได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะตัวแคปซูลของเขาอะทุกคนเขามาแบบหลายรสชาติมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบใช้กันหลายคนในบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าอย่างสตูตู่มีกันสามคนแต่ละคนกินกาแฟไม่เหมือนกันเลยอย่างตู่เป็นคนที่แบบชอบกินลาเต้เนยชอบกินอะไรที่มันแบบเข้มๆอะไรเงี้ยเขาก็มีทั้งอเมริกาโน่อเมริกาโน่ rich aroma หรือว่าแม้กระทั่งพวกช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเขาก็มีนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัวคาเฟ่ลาเต้ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะผสมเป็นตัวกาแฟอาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้นะคะแล้วก็มีนมพรีเมียมอยู่ในแคปซูลเดียวเลยก็คือง่ายมากแค่ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็หมุนๆนะคะแค่นี้ก็คือได้กินกาแฟแบบว่า Starbucks เหมือนกับแก้วละร้อยแต่ว่าเราก็คือกินในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะคุณลด วิธีการทำง่ายมากๆนะทุกคนแค่ใส่แคปซูลเข้าไปแล้วก็หมุนตามระดับน้ำที่เขาเขียนในบนแคปซูลเลยนะคะกดปุ่มชงกาแฟตรงนี้
หรือใครอยากได้แก้วใหญ่ก็สามารถกดปุ่ม เอ็กซ์ แอล ได้เลยนะคะ
แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ถึงหนึ่งนาทีก็คือเสร็จเลยจ้า
เครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto
จะราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองทุกคน สามารถซื้อได้นะคะที่ dolce
Gusto
dot co dot th ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากซื้อเครื่อง Nescafe Dolce Gusto Genio รุ่นไหนก็ได้นะคะ รับฟรีเลย Starbucks Cafe Latte หนึ่ง กล่อง อย่าลืมใส่โค้ด เอส ที บี ซี เอ พี แอล
1 14A T สาม ด้วยนะคะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็หาเงินแต่งห้องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือโฆษณาเมื่อกี้นั่นเอง <laughs> ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะอ่ะต่อไปพูดถึงโต๊ะตัวนี้กันบ้างนะคะโต๊ะตัวนี้ตู่ซื้อจากร้านใน ไอ จี นะคะชื่อว่าถ้าอ่านขอโทษนะ y underscore by underscore pony นะคะตัวนี้เนี่ยเราซื้อมาในราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะเป็นโต๊ะที่แบบมีความคาเฟ่สูงมากต่อไปนะคะก็คือเก้าอี้ตัวนี้ที่เรานั่งอยู่อันเนี้ยก็คือซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันทั้งห้องก็คือมาจากอีเกียค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้ที่แบบเลื่อนได้แบบนี้นะคะอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทจะไม่ได้คือซื้อเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันเข้ากับห้องมากๆถามว่าราคาสูงไหมก็คือก็สูงอยู่แต่ก็แต่ก็เข้ากับห้องก็โอเค ส่วนผ้าม่านอันนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะอีเกียนะคะแต่เราเลือกเป็นผ้าม่านที่มันมีความแบบเป็นผ้าบางๆเพราะว่าอยากให้แสงมันเข้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่มีความเป็นตาข่ายนะคะเวลาที่ถ่ายงานอะไรเงี้ยมันสวยมากทุกคนอ่ะเป็นการถ่าย room tour ที่แบบว่าไม่ต้องขยับตัวเลยอะเพราะว่าห้องเล็กมากทุกคนหมุนแค่เนี้ยก็คือถึงเลยอันนี้เป็นโคมไฟที่คนถามเยอะมากซื้อจากอีเกียเหมือนกันนะคะอันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้ทุกอย่างนะคะจะได้ไป search เจอได้เลยถังขยะอันนี้นะคะบอกทุกอย่างเห็นปะอันนี้ซื้อจาก Shopee นะคะเดี๋ยวแปะร้านไว้ให้แต่ว่าก็โอเคนะอันเนี้ยเอาไว้กดกดขึ้นมา นี่ ง่ายดี ต่อไปโต๊ะอันนี้นะคะโซนเนี้ยคนถามทุกอย่างว่าซื้อที่ไหนนะคะมาบอกให้หมดโต๊ะตัวนี้นะคะชื่อว่าลิซาโบนะคะราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะมาเป็นโต๊ะแบบนี้เลยแล้วก็มีลิ้นชักให้แบบนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยตู่ซื้อแยกมานะจริงๆอันนี้มีหลายขนาดนะคะรู้สึกเหมือนจะมีสองขนาดด้วยกันอันนี้ตู่ซื้อไซส์ใหญ่มาในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะข้างในอ่ะตู่ก็จะใส่พวกสีน้ำดินสอหรือว่าสีโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบว่าเป็นสีสีอะไรก็คือยัดใส่เข้าไปในนี้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแจกันที่ซื้อมาจากงานงานหนึ่งซึ่งจำชื่อร้านไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นที่ใส่เทียนนะคะของอีเกียเหมือนกันค่ะราคาเหมือนจะยี่สิบห้าบาทอันนี้เป็นตู้อันเล็กที่จริงๆเพื่อนตู่ขายนะคะแต่ว่าเพื่อนตู่ปิดกิจการไปแล้วก็หาซื้อไม่ได้นะคะตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อที่ไหนถ้าใครขายก็มาฝากร้านได้เพราะว่าตอนนี้เพื่อนปิดกิจการแล้ว <laughs> ซื้อไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นเทียนต่างๆนะคะของ Innisfree หอมมากตรงนี้ก็อันนี้ก็ของเพื่อนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเพื่อนก็ปิดกิจการไปแล้วอันนี้ก็มาจากร้าน D Cosmetic นะคะจริงๆเขาจะมีฝาไว้ให้แล้วก็เอามาใส่พู่กันนะคะ อันนี้เป็นร้านเดียวกับร้านที่ซื้อมาจากโต๊ะนะคะอันนี้ราคาแบบอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้คือแบบถูกมากคือน่ารักดีมีหลายสีด้วยนะคะ อันนี้เป็นเทียนจาก Zara Home นะคะ
เทียน
เทียนว่ะ
เทียนเหรอ
diffuser diffuser จาก Zara Home อันนี้เป็นที่ รองเทียนนะคะของอีเกียเช่นเดียวกัน รู้สึกว่าก็จะราคาประมาณ ยี่สิบห้า บาท ส่วนอันนี้นะคะเป็นร้านใน ไอ จี ตอนนี้จำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวขอไปรื้อฟื้นความจำก่อนเดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้นะคะ ชอบมากทุกคนอันเนี้ยก็คือถ่านหมดคือไม่ได้ไม่ได้ชาร์จไว้แต่ว่าปกติเวลาเปิดอะรู้เลยนะคะไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้วางประดับแต่จริงๆมันใช้ได้จริงๆนะทุกคนอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธน่ารักมากอันนี้คือแบบปรับความดังตรงนี้แล้วก็ปกติเวลาเปิดอะเขาจะทำอย่างนี้เฮ้ยแล้วพอเวลาเพลงเล่นเฮ้ยแบตไม่หมด แบตไม่หมดทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวต่อให้ดูเดี๋ยวต่อให้ดูไม่ได้อันนี้ก็คือแบบน่ารักมากใช่นี้หรือเปล่า เอ็กซ์ สิบ นี่ไงดูสิฝุ่นเยอะมากเลยขออภัย พอเปิดเพลงอ่ะน้องจะหมุนแบบนี้เราเวลาวางมันก็จะแบบ น่ารักดูสิ โอเคปิดก่อนเวลาปิดนะทุกคนก็ปิดง่ายมากก็แค่จึงน่ารัก น่ารักมากอ่าต่อไปนะคะจะเป็นรูปปั้นวีนัสนะคะอันนี้เราซื้อมาจาก Home Pro นะคะราคาหนึ่งร้อยนิดๆอะไรเงี้ยร้อยสองร้อยประมาณนี้นะคะไม่แพงมากอันนี้ก็เป็นตะกร้าหวายที่เราซื้อมาจากร้านเพื่อนที่ปิดกิจการไปแล้วนะคะก็ผ่านไปซื้อไม่ได้อยู่ดี อ่ะต่อไปนะคะอันนี้เราซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่เนาะจะไม่ได้ราคาเท่าไหร่ร้อยร้อยนิดๆนี่แหละจำไม่ได้
ร้อยเก้าเก้ามั้ง
อืมส่วนพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยคือได้มาตอน ตอนไป unbox กับพี่ไอซ์พาร์ดี้แล้วคือจำชื่อร้านไม่ได้ถ้าเจ้าของร้านมาดูเนี่ยฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะส่วนอันนี้นะคะก็จากอีเกียเหมือนกันบอกเลยว่าห้องนี้คือห้องอีเกียนะคะคือแบบสามารถทำเป็นห้องตัวอย่างอีเกียได้เลยก็เป็นกล่องใส่ของไม่มีอะไรมากแต่ก็ยังไม่มีของให้ใส่นะคะต่อไปอันสุดท้ายแล้วนี่เป็นการ room tour ที่ไวมากค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้เป็นกระจกที่เราภูมิใจนำเสนอมากเพราะทำให้เราผอมมากค่ะชื่อร้านชื่อว่า fifty Shade of Nature นะคะเป็นกระจกที่เราชอบมากเพราะว่ามันเป็นทรงโค้งแล้วแบบน่ารักเขาจะมีฐานมาให้ด้วยนะคะแล้วตอนส่องคือแบบเป็นกระจกที่ทำให้ผอมมากทุกคนมันมันผอมมากจริงกระจกนี้คือเลิศที่สุด <laughs> จะโดนจับปะอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรอีกแล้วดูมากกว่านี้คือดูพื้นก็คือเป็นพื้นที่ซื้อมาจากที่ไหน
คาซ่า
เออคาซ่านะคะเป็นพื้นคาซ่านั่นเองห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่ห้องนี้เนี่ยตู่จะใช้เวลาถ่ายงานหรือว่าหลีกหนีความวุ่นวายนะคะแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ค่อยหลีกหนีได้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นห้องที่ไม่ปิดเสียงเลยนะคะหรือว่านั่งวาดรูปก็คือนั่งตรงนี้นะคะซึ่งหากว่าตั้งแต่ทำมายังไม่ได้วาดรูปเลยสักวันหนึ่งเพราะว่าไม่ว่างก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อตัว Nescafe Dolce Gusto ก็ไปซื้อกันได้นะคะเพราะว่าเลิศจริง ทำให้ห้องนี้ก็คือกลายเป็นคาเฟ่ไปเลยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
But more than a thousand words, 'cause it's a smaller look.